สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหลังจากเลิกงานมาก็มาปลูกต้นแพงพวยนะคะ ซึ่งสีก็จะสดใส แล้วก็สีสวยด้วยนะ วันนี้ก็ขุดหลุมปลูกไป สามสี่ ต้นนะคะ ก็เพลินดีนะ แล้วก็ดินหลังจากที่ฝนตกมาก็จะขุดง่ายหน่อยนะคะ ซึ่งก็เป็นคนที่ค่อนข้างชอบนะคะ ชอบดอกแพงพวย สีสันสวยสดใส จริงๆแล้วช่วงเวลานี้คือ ต้อง โพสต์เกี่ยวกับรูปหรือว่าคลิปวิดีโอหรือว่าเรื่องราวของการทำ ภูมิปัญญาทำเรืออีโปงไปแล้วด้วยซ้ำนะคะ แต่ก็ขอปลูกต้นไม้นิดนึงก็แล้วกันเนาะให้จิตใจเบิกบานนะคะ ก็ขอบคุณที่แวะมารับฟังรับชมกันด้วยฝากติดตามนะคะ ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปตัวเองลงสักเท่าไหร่นะคะ ส่วนมากก็จะมีแต่ภูมิปัญญาทำเรืออีโปงจากต้นตาลของพ่อเหมานะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะที่ ติดตามรับชมก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฝากติดตามรับชมกันไปด้วย นี่ก็เป็นสภาพหน้าที่แบบสดจริง <laughs>